สิริครับ
อืม ไปเจาะพอหลังฝันอย่างเดียว เจาะพระอินทร์ อำไพวงศ์ นายควรอำไพวงศ์
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมสภา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เป็นการส่วนพระองค์ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยัง อาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา สภากาชาดไทย เขตปทุมวัน ทรงเป็นประธานการประชุมสภา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย ครั้งที่ สี่สิบห้า โดยมีระเบียบวาระพิจารณาอาทิ รายชื่อผู้ขออนุมัติทุนการลาศึกษาต่อของบุคลากรสถาบัน สายวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เรื่องการให้ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระเบียบสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ว่าด้วยการบริหารเงินอุดหนุนการวิจัย ฉบับที่สาม การประเมินตนเองของสภาสถาบัน การขออนุมัติปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ผู้ได้รับปริญญาเกียรตินิยม และผู้ได้รับเหรียญรางวัลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุมัติผู้สมควรได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุมัติปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ และสาขาวิชาการพยาบาลเด็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการวิจัยด้านภูมิคุ้มกัน
สอง
และการปลูกถ่ายอวัยวะ มหาวิทยาลัย University College London สหราชอาณาจักร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
เวลา สิบห้า นาฬิกาของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการวิจัยด้านภูมิคุ้มกัน และการปลูกถ่ายอวัยวะ ชั้น สี่ อาคารแพส สถาบันภูมิคุ้มกันและการปลูกถ่ายอวัยวะ มหาวิทยาลัย University College London หรือ ยู ซี แอล กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ในการนี้พระราชทานพระอนุญาตให้ ศาสตราจารย์เอมมา มอริส ผู้อำนวยการแผนกการติดเชื้อและภูมิคุ้มกัน นำทอดพระเนตร และกราบทูลข้อมูลการดำเนินงานของห้องปฏิบัติการวิจัย ที่มีความเป็นเลิศและทันสมัย เป็นอันดับต้นของสหราชอาณาจักร ปัจจุบันดำเนินการค้นคว้าวิจัย เพื่อการศึกษาเรื่องโรค ซึ่งเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อ และมีความผิดปกติของภูมิคุ้มกัน ที่ก่อให้เกิดโรคชนิดต่างๆ เช่นโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือ เอส แอล อี และโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่ง มีกลุ่มนักวิจัยผู้มีความรู้ความชำนาญจำนวน ยี่สิบห้า กลุ่ม รวมบุคลากร สองร้อยยี่สิบ คน ซึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ด้วยสอดคล้องกับพระปณิธาน ในการพัฒนางานวิจัยทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่จะนำไปสู่การวินิจฉัย การป้องกัน และการรักษาโรคที่มีประสิทธิภาพในอนาคต นอกจากนี้ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญกับการรับมือโรคอุบัติใหม่ในปัจจุบัน เช่นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งยังเป็นปัญหาต่อเนื่องจากการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ต้องเฝ้าระวัง มีผลกระทบต่อการสาธารณสุขของทุกประเทศ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือกับโรคอุบัติใหม่ ซึ่งเป็นโรคติดเชื้อ การสร้างศักยภาพทางด้านการวิจัยของประเทศ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องทดลองเชื้อโรคที่มีความเสี่ยงสูงระดับ สาม Biological Safety Level ทรี หรือ บี เอส แอล ทรี ที่ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงวิทยาการที่ก้าวหน้า และมีการรักษาความปลอดภัยทางชีวภาพอย่างเข้มงวด รองรับการวิจัยโรคที่มีความเสี่ยงสูงระดับ สาม ที่เกิดจากเชื้อโรคร้ายแรง อาทิ เอช ไอ วี โควิด สิบเก้า ไวรัสตับอักเสบ บี และไวรัสตับอักเสบ ซี โดยในห้องทดลองถูกปรับความดันอากาศให้น้อยกว่านอกห้อง เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศจากภายในที่อาจปนเปื้อนเชื้อโรคไหลออกสู่สิ่งแวดล้อมได้ ในกรณีมีรูรั่วเกิดขึ้น จะมีแต่อากาศภายนอกเท่านั้นที่ไหลเข้าสู่ภายใน และมีตัวกรองอนุภาคขนาดเล็กมากที่กรองเชื้อไวรัสได้ ทำหน้าที่กรองอากาศออกสู่ภายนอก รวมทั้งผู้ปฏิบัติงานผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดี และสวมชุดป้องกันส่วนบุคคลที่เหมาะสม เพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังอย่างเข้มงวด รอบคอบ และถูกวิธี อันเป็นองค์ประกอบเพื่อความปลอดภัย สร้างความมั่นใจให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในชุมชน ว่าจะไม่มีเชื้อโรคอันตรายเล็ดลอดสู่สิ่งแวดล้อมได้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลพระราชทานในการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศและมหาวิทยาลัยสวนดุสิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ สามสิบแปด แห่งและอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตพร้อมคณะ มอบถ้วยรางวัลพระราชทานในการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลความถูกต้องเรียบร้อยการอ่านจังหวะสม่ำเสมอรางวัลที่หนึ่งได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทารางวัลที่สองมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยารางวัลชมเชยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลความถูกต้องเรียบร้อยการอ่านจังหวะสม่ำเสมอรางวัลที่หนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา รางวัลที่สองมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ รางวัลชมเชยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีรางวัลการอ่านดีเด่นน้ำเสียงชัดเจนอักขระถูกต้องไม่ทำให้ง่วงนอนรางวัลที่หนึ่งได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลความถูกต้องเรียบร้อยการอ่านจังหวะสม่ำเสมอรางวัลที่หนึ่งได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตรางวัลที่สองมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลารางวัลชมเชยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รางวัลการอ่านดีเด่นน้ำเสียงชัดเจนอักขระถูกต้องไม่ทำให้ง่วงนอนรางวัลที่หนึ่งได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า รางวัลความถูกต้องเรียบร้อย การอ่านจังหวะสม่ำเสมอ รางวัลที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ รางวัลที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ รางวัลชมเชยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รางวัลการอ่านดีเด่น น้ำเสียงชัดเจนอักขระถูกต้องไม่ทำให้ง่วงนอน รางวัลที่หนึ่งได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ทั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการให้คะแนนการแข่งขัน การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ชิงถ้วยพระราชทานเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้คณะกรรมการตัดสินการแข่งขันได้จัดการประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสรุปผลการแข่งขัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเชิญเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตไปมอบแก่ครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดพิจิตรเชิญเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตไปมอบแก่ครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุวาตภัยบริเวณโรงยิมโรงเรียนวัดเนินปอตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเพื่อช่วยสงเคราะห์ในการศพและเป็นขวัญกำลังใจในเบื้องต้นจำนวนเจ็ดคน ประกอบด้วยนายดังอ่องแดงอายุ ห้าสิบแปด ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบหกทับห้า หมู่ที่ สิบแปด นายนาทีคุ้มประดิษฐ์อายุ สามสิบเก้า ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ที่ หก นางวันเพ็ญจันมนอายุ ห้าสิบสาม ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบแปด เด็กชายวัชรากรพันวันอายุ หก ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบหกทับห้า หมู่ที่ สิบแปด เด็กชายสุภสินสิงห์จันทรอายุ
ดูมือเชี่ย
สิบสอง ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบหก
พี่ดอกเลย
หมู่ที่ หนึ่ง เด็กชายศิวัฒน์กรจังกระวัดอายุ สิบสอง ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสี่
ดิ
หมู่ที่ หก และเด็กชายพทิวัฒน์บางแดงอายุ
ว่า
หก ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้า หมู่ที่ สิบแปด ตำบลเนินปออำเภอสามงาม
กลับมาเหมือนเดิม
จังหวัดพิจิตร ตำบลเนินปอได้เกิดเหตุวาตภัยเมื่อวันที่ยี่สิบสอง
ยังไม่หายไปไหนเลย แต่มันอยู่นี่เหมือนเดิม
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเย็น ทำให้บ้านเรือนราษฎร โรงเรียน สิ่งสาธารณประโยชน์ โดยเฉพาะโรงยิมโรงเรียนวัดเนินปอ ถูกพายุฤดูร้อนพัดโครงหลังคาโรงยิมโค่นหักทับผู้ที่หลบอยู่ในโรงยิม ทำให้ผู้ปกครองนักการภารโรงและนักเรียนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ ในเบื้องต้นจังหวัดได้สำรวจความเสียหาย มีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหาย สี่ร้อยแปดสิบ หลังคาเรือน มีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน บาดเจ็บสาหัส สี่ ราย กลับบ้านได้แล้ว เก้า คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกร และราษฎรผู้ประสบภัยจังหวัดยโสธร ที่หอประชุมอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร นายลลิตถนอมสิงห์ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า จำนวน หกหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม แก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย ในตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จำนวน ห้าร้อยห้าสิบสี่ คน ซึ่งประสบอุทกภัยจากพายุโนรู เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ผลผลิตทางการเกษตร ทำให้ผลผลิตของเกษตรกร
โนรู
หกหมู่บ้านได้รับความเสียหาย
วันเกิดอ้วน
สี่พันสองร้อยสี่สิบห้าไร่
วันเกิดผมที่สามตุลา
ทั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
วันศุกร์วันจุ่ม
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสสั่งให้
วันเกิดที่เกิดตอนปี
มูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่ะ
เพื่อสำรองไว้พระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ โดยได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน
ปัจจุบันมีชุมชนที่เข้าร่วม สาม จังหวัด คือจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ